ถ่ายกันเทการส่งทหารเกณฑ์ผลัดที่หนึ่งของกองทัพเรือกันบ้างค่ะ ซึ่งสีสันส่งทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งของกองทัพเรือค่ะ ขึ้นรถไฟไปยังศูนย์ฝึกเทอำเภอสัตหีบ ก็มีญาติพี่น้องมาส่งด้วยความอบอุ่นน้ำตาเนี่ยก็ไหลด้วยความภาคภูมิใจเทลูกหลานได้ไปรับใช้ชาตินะคะ นี่บรรยากาศนะคะของสีสันการส่งทหารไหมค่ะ ซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ผลัดหนึ่งในสังกัดกองทัพเรือในพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้ทางสตูล songkhla ยะลา ปัตตานีแล้วก็นราธิวาสจำนวนทั้งเพศเนี่ยเซร้อยห้าสิบสามนายค่ะ ซึ่งเขาจะเดินทางโดยรถไฟขบวนพิเศษทหารหาดใหญ่พลูตาหลวง ไปยังศูนย์ฝึกทหารไม้ของกองทัพเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
บรรยากาศอย่างที่เห็นก็มีญาติพี่น้องอานาเดินทางมาส่งที่สถานีรถไฟหาดใหญ่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นส่วนอันนี้เป็นวินาทีสำคัญน้องสาวหนุ่ย
อืม ค่ะ
ก็คือช่วงที่ขบวนรถไฟพิเศษของทหารค่อยๆเคลื่อนออกจากชานชาลาญาติๆก็ต่างโบกไม้โบกมือหลายคนเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวนะ
อืม ค่ะ
พี่สมโอก็เคยอยู่ในบรรยากาศนั้นตอนส่งน้องขึ้นรถไฟ
อืม ค่ะ
ไปทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย
ก็คือการรับใช้ชาติ
เวลาอยู่กันก็รอบๆคบๆนะแต่พอเข้าไปถึงโอก็ซึ้งเหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการไปทำหน้าที่ของลูกผู้ชายนั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ